สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon นะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาทำคลิป สิบ อันดับตัวที่แบบไม่ควรพลาดนะครับผมควรที่จะมีอยู่ใน ไอ ดี นั่นเองนะ ซึ่ง สิบ อันดับเนี่ยเป็นอันดับที่ผมจัดขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นอันดับที่ผมมองว่าเป็นตัวที่คนไม่ค่อยแบบไม่ควรพลาดอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เก่งมากบางตัว แต่มันเป็นตัวที่ไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบอ่ะถึงสมมุติว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่เราก็โคตรจำเป็นเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ย ก็มีตัวที่ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วง ไอ้ตัวที่ดีกว่านั้นผมก็จับยัดมารวมใน สิบ อันดับนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวขอพูดถึง สิบ อันดับก่อนเลย ก็อันดับที่ผมจัดมาเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับใจใครเนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน พอดีว่าผมเนี่ยจัดอันดับด้วยความคิดของตัวเองนั่นเองนะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่พอใจใครเนี่ยต้องขออภัยด้วยละกันโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะไปพูดถึงตัวที่หนึ่งกันเลย สำหรับตัวที่หนึ่งเนี่ย ผมขอให้เป็นทางด้านของโบลี่นั่นเอง ก็สำหรับโบลี่เนี่ย จะเป็นตัวตี เอ โอ อี ที่ค่อนข้างจำเป็นเลยทีเดียวสำหรับตอนที่ผมเล่นเกมครั้งแรกๆเนี่ย คือโบลี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่จำเป็นมากนะครับผม เพราะว่ามันตีแบบ เอ โอ อี แบบทั้งวงเลย แล้วก็ damage เนี่ย ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะผม แต่ข้อเสียคือมันจะตีค่อนข้างช้านะ ข้อดีก็คือมันตีแรง วงกว้าง ประมาณนั้นเอง แล้วก็มันเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยใช้นะครับผม เป็นตัวที่หลายๆคนใช้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวที่ดีกว่าเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีคนใช้ แต่ก็ถามว่ายังใช้ได้ไหม ถือว่ายังใช้ได้อยู่นั่นเอง โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงอันดับที่สองกันเลย สำหรับอันดับที่สองเนี่ยผมขอให้เป็นทางด้านของมีฮอคนะครับผม ก็ทางด้านของมีฮอคเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ตีบนอากาศเหมือนกัน เหมือนกับโบลี่เลย แล้วก็เป็นตัวที่ตีแรงมากๆ ตีไกลมากๆด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือมันตีเป็นเส้นตรงนั่นเอง ก็ถ้าด่านไหนที่แบบมันมีทางเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ย ก็มีฮอกเนี่ยเสียเปรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็บอกไปก่อนเลยว่า แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเหมือนกันนะครับผม เป็นตัวที่โอเคเหมือนกับโบลี่เลย ดีกันคนละแบบ แต่ว่ามีฮอกนี่จะได้เปรียบถ้าเกิดเจอด่านทางตรงนั่นเองนะ จะได้เปรียบแบบสุดๆไปเลย ก็ตอนนี้ใน Infinity Mode เลือกด่านได้แล้ว มีฮอกเนี่ยก็น่าจะได้เปรียบขึ้นเยอะเลยนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปอันดับต่อไปเนี่ยผมขอมอบให้กับโกจิต้าแล้ว อันนี้คือผมมอบให้กับตัวที่อยู่บนอากาศก่อนเลย <laughs> ไอตัวที่อยู่ตรงพื้นเนี่ยยังไม่ได้บอกสักตัวเลยนะ ก็สำหรับโกจิต้าเนี่ย มันเป็นตัวที่จำเป็นต้องฟิวชั่นนะผม ก็คือเราเนี่ยให้ถ้าเกิดเราจะเล่นกับเพื่อนสองคนนะก็เอาไอดีไก่เข้าไปในเกมนะ แล้วก็วางโกคูกับเวจิต้านะผม แล้วก็ค่อยวางโกจิต้านั่นเอง มันก็จะกลายเป็นโกจิต้าได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเทคนิคการวางโกจิต้านะผมที่ผมค่อนข้างแนะนำเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ damage แรงตีแบบ เอ โอ อี แบบเป็นแบบทรงแบบ กลวยอ่ะแล้วแบบวงมันกว้างมากแบบ แบบอีกนิดหนึ่งก็จะร้อยแปดสิบองศาอยู่แล้วอ่ะคือแทบแทบแบบครึ่งหนึ่งของวงอ่ะคือมันเป็นการโจมตีที่ใหญ่แล้วก็แรงกว่ามีฮอกด้วยถึงแม้จะไม่ไกลกว่าแต่ว่ามันโดนเยอะกว่านั่นเองนะครับสำหรับอันดับที่สามนั่นเอง ต่อไปเป็นทางด้านของอันดับที่สี่นะครับผมอันดับที่สี่ผมขอให้เป็นทางด้านของซานิมินั่นเอง สำหรับซานิมิเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงให้มันเป็นตัวที่อ่าอัพไม่ค่อยแพงนะครับผมแล้วก็ตีเร็ว ตีแรงนะครับผมตรงพื้นเนี่ยตีเก้าร้อยกว่าเนี่ยถือว่าตีแรงนะครับผมแล้วก็ตีเร็วด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ใช้ได้นะผมถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวอื่นที่ดีกว่าแล้วนะมันมีตัวอื่นที่ดีกว่านั่นแหละมันมีตัวอื่นที่ดีกว่ามาตั้งนานแล้วแต่มันยังน่าใช้นะผมมองว่าตัวตัวซานิมิเนี่ยเก่งกว่าซาสึเกะนั่นเองซาสึเกะมันดียังไงมันก็มี skill นั่นแหละแต่ว่าซานิมิเนี่ยมันเผื่อซาสึเกะเราขี้เกียจกดไงซานิมิเนี่ยก็ค่อนข้างกินขาดกว่านะครับผมสำหรับซานิมิก็จะประมาณนี้เลยก็ไม่มีอะไรมากนะผมอืมตัวต่อไปเนี่ยที่ผมให้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของบูมาตัวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องให้อยู่แล้ว ถามว่าทำไมถึงต้องให้เพราะว่าบูมาเนี่ยเป็นตัวที่แบบได้เงินนะผมมันไม่มีใครเนี่ยได้เงินเลยสักตัวนะครับผมคือจะทำยังไงอ่ะในในเมื่อในเกมเนี่ยนอกจากบูมาแล้วก็ไม่มีตัวไหนให้เงินได้เรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นประมาณนั้นนั่นเองสำหรับบูมาเนี่ยจำเป็นเลยต้องมีนะครับผมทุกคนเลยจำเป็นต้องมีด้วย ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นไลท์ยากามินั่นเองหรือว่าคีรานั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องมีนะครับผมเวลาที่เราจะลง Infinity Mode แล้วให้ไปด่านสูงๆแต่ถ้าเกิดจะเล่นโหมด Story เนี่ย อืมไม่ค่อยแนะนำเลยมันไม่ค่อยดีนะครับผมจะเล่น Infinity Mode แนะนำมากมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย buff ใช่ปะ buff จากเออร์วินอ่ะมันก็ damage เป็นแสนเลยถ้าเกิดอัพจะถึงเวลแปดสิบนะครับผมแล้วมันเป็นตัวที่ตีแรงมากๆแต่ว่าข้อเสียคือ cooldown นานนะผมจดสมุดที่หายหมดเลยในวันนั้นแล้วก็ได้ damage เยอะได้ได้ quest ด้วยนั่นเองนะนี่เป็นข้อดีอย่างเลยก็ได้ quest ด้วยนั่นเองโอเคสำหรับตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวโอเคสำหรับตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเออร์วินนั่นเองสำหรับเออร์วินเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัว support เหมือนกันซึ่งจำเป็นมากๆตรงที่แบบเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับผมเพิ่ม damage ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวก็ยกตัวอย่างเช่นไลท์นะครับผมจาก damage ว่าสามหมื่นก็กลายเป็นแสนอะไรเงี้ยคือมันเพิ่ม damage เยอะมากๆเป็นตัวที่ไม่ควรพลาดจริงๆตัวนี้เนี่ยปั้นจนเวลแปดสิบเลยยิ่งดีนะเหมือนกับไลท์เลยนะครับผมคือเป็นตัวที่ดีมากๆก็ส่วนมากเนี่ยตัวที่เก่งๆที่แบบเป็นตัว top tier เนี่ยผมก็แนะนำให้ปั้นเวลแปดสิบเลยเพราะว่าโกงมากๆโอเคสำหรับเออร์วินเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะผมค่อนข้างโหดค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเป็นตัวที่ buff ตัวเดียวที่ buff damage นะครับผมคนไหนที่กดเป็นเนี่ยแต่ข้อเสียคือมันต้องวิ่งกดเนี่ยแต่ถ้าเจอคนไหนที่กดเป็นเนี่ยคือโกงโกงมากเพราะจะกดได้ตลอดเลยนั่นเองสำหรับตัวต่อไปเนี่ยผมขอมอบให้กับมากะนั่นเองสำหรับมากะเนี่ยถามว่ามันดียังไง มันเป็นตัวตี เอ โอ อี แล้วเลือดไหลนะครับผมอ่าแล้วตีไม่ช้าด้วยนั่นเองนะก็ตีถือว่าค่อนข้างเร็วเลยตี เอ โอ อี เนี่ยดีมัน เอ โอ อี เป็นเส้นตรงไงมันดีอยู่นะคือเป็นตัวที่แบบติดเลือดถ้าถามว่าทำไมมันถึงดีนะครับผมมันเป็นการ combo นะผมมันเป็นการ combo กับเนซุโกะนั่นเองมันเลยดีนั่นเองถ้าเกิดไม่มี combo เนี่ยมากะเนี่ยก็น่าจะแบบตกเลยนะผมบอกเลยว่าตกเลยก็เลยเอามาติดเป็นอันดับตัวที่ควรปั้นนั่นเองนะแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าผมเนี่ยก็ยังปั้นไม่ตันนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยแค่เอาให้มันเลือดไหลก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องปั้นตันนะอืมประมาณนั้นเลยสำหรับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องปั้นตันก็ได้อันดับต่อไปเนี่ยจะเป็นของเนซุโกะนั่นเองนะครับผมเนซุโกะเนี่ยจะเป็นตัวที่ damage แรงมากแต่ข้อเสียคือต้องมีตัวเลือดหยดก็คือใช้ combo กับมากะเนี่ยจะ โอ พี สุดๆไปเลยนะผมจะ โอ พี แบบโคตร โอ พี นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่เพราะว่ามันก็ยังโกงและยังใช้ได้กันอยู่นั่นเองโอเคสำหรับเนซุโกะประมาณนี้นะแล้ววงมันค่อนข้างกว้างด้วยนั่นเองนะครับผมนี่คือข้อดีอย่างเลยตัวต่อไปเนี่ยผมขอมอบให้กับโจทาโร่และดีโอสำหรับโจทาโร่และดีโอเนี่ยดียังไงมันเป็นตัวหยุดเวลานั่นเองครับผมคือมันอาจจะตีเดี่ยวก็จริงอ่ะแต่มันหยุดเวลาได้คือไอ้สองตัวเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับการเอาไปลง story มากแต่ต้องเป็นโจทาโร่กับดีโอห้าดาวเท่านั้นนะครับผมซึ่งผมมีแค่โจทาโร่นะโจทาโร่เนี่ยจะแพงกว่าดีโอนะถ้าเกิดจะปั้นจริงๆก็แนะนำให้ไปปั้นดีโอดีกว่าสำหรับดีโอเนี่ยผมมีนะแต่ยังปั้นไม่เสร็จนะนี่มีอยู่กะจะปั้นอยู่นั่นเองคือสำหรับดีโอเนี่ยแนะนำเลยว่าปั้นจนถึงเวลแปดสิบได้เลยแต่ผมเนี่ยใช้โจทาโร่ก็เลยยังปั้นไม่ถึงเวลแปดสิบเดี๋ยวรอดีโอมานะน่าจะปั้นอยู่นั่นเองเพราะว่าเป็นตัวหยุดเวลาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมวงมันก็ตีตัวไอตัวบนฟ้าได้นั่นเองนะแต่ว่าสำหรับเจ้าดีโอเนี่ยก็ราคาถูกน่าใช้น่าใช้มากๆนะผมโอเคก็สำหรับคลิปสิบอันดับตัวละครที่ควรปั้นเนี่ยที่ควรมีใน ไอ ดี เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงแบบมีกันแล้วหรือว่ายังไม่มีนั่นเองก็แนะนำให้อย่าลืมไปหากันด้วยล่ะมีตัวไหนที่แบบสนใจเนี่ยหรือว่าผมเนี่ยลืมคิดถึงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะผมเผื่อมันเก่งกว่าตัวที่ผมพูดอ่ะแต่นี้ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นข้อมูลจากแบบความคิดส่วนตัวของผมทั้งนั้น ก็อาจจะไม่ตรงกับใจบางคนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันไปละบาย